แชร์ให้แล้วลูกขอบคุณแม่ครับสวัสดีครับลูกสวัสดีแม่ครับผม
หลายๆท่านหลายว่าได้เอ้ยที่หลายท่านอยู่
ปังปังลูกขอบคุณนะครับปังปังค่ะอายครับผม
นั่นแหละ
เป็นกำลังใจให้เสียงวิหคทุกคนเด้อจ้าสู้ๆขอบคุณนะครับปังครับขอบคุณดาว352นะครับผม
10 บาทนะครับบาท
แชร์ให้เราขอบคุณนะครับผม
ร่วมทำบุญ
เดี๋ยวพี่น้องรอเบื้องหลังหันครับผม
นะครับ
เดี๋ยวบาเบอร์เจ้าพี่น้องรอเบื้องหลังหันครับผม
หลายๆ เลยเพื่อนนะ บอกไม่ดูเพื่อน
สู้ๆเด้อทุกคนขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องครับ
จบ10 บาททีนี้ เกียรตินึง
แม่ขอให้ มานปังปัง แล้วขอให้ปลอดภัยครับผม มาสะอ่อนสาเทลาปังปังเด้อครับปังปังเด้อขอบคุณครับเจอกันหน้าห้านค่ะมากหลายเซมเจอกันนะครับผม มันอยู่ที่เธอนะ หวานหวานรักแน่นอนครับขอบคุณนะครับ ผมแม่ไปเห็นน้องแม่ไปทำงานแล้วนะครับผม FC ภูเก็ตโดนพ่อจ๋ากับลูกจ๋าตกใส่หาทางออกไม่ได้เลยค่ะ ไม่ให้ออกแล้วนะครับผมเขามาแล้วบ่ให้ออกแล้วครับพี่น้อง สาดเต็มแล้วแม่สาดเต็มแล้วพี่น้องตอนนี้บริเวณหลังเวทีนะครับผม ทางผลกำลังตั้งเต็นท์ครับพี่น้อง แดนเซอร์บางส่วนกำลังจัดของนะครับตอนนี้ ด้วยนะครับเป็นหน้าของเราด้วยค่ะขอบคุณนะครับแม่ก็รักเสียงไม่หกนะคะขอบคุณแม่นะครับผม เน็ตกระตุกตลอดเปลี่ยนโทรศัพท์ได้แล้ว <laughs> บ่มีเงินซื้อโทรศัพท์ครับผม ดีเนาะข้างหลังมี อาคารแม่นครับผมข้างหลังเป็นอาคารนะครับผมพ่อให้แดนเซอร์ได้ขอไปแต่งหน้าแต่งยังพี่น้อง ครับผม บริเวณใต้เวทีตอนนี้แดนเซอร์เขากำลังออกมาจัดของครับพี่น้อง ตอนนี้โทรศัพท์ก็เริ่มกระตุกแล้วเด้อพี่น้อง พี่น้องหลายคนทักมาหาบักหลาบอกว่ารูปศิลปินบักหลาใส่กล้องใหญ่ถ่ายรูปที่ลูกคืองามแท้บักหลาบ่ได้ใส่กล้องใหญ่เด้อพี่น้องใส่กล้องโทรศัพท์ธรรมดาครับผม ใช้กล้องโทรศัพท์นะครับผมใช้ iPhone พี่น้อง iPhone 8 พัดนะครับผมใช้กล้องโทรศัพท์ธรรมดานะครับถ่ายรูปไม่ได้ใช้กล้องใหญ่นะครับผม ฝนตกบ่ลูกที่บ้านแม่ ตอนนี้ฝนไม่ตกนะครับผม เล่นที่ไหนครับวันนี้เล่นอยู่ที่วัดมัชฌิมาวาสนะครับผมตำบลบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้องงานฟรีเด้อพี่น้อง วันนี้งานฟรีนะครับผมหมอลำเสียงวิหคลูกพงศกรเต็มวงนะครับผม ปังปังเด้อทีมงานเสียงวิหคขอบคุณนะครับเล่นที่ไหนจ้าเล่นอยู่ที่วัดมัชฌิมาวาสนะครับตำบลบ้านเขว้าอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง บรรยากาศเทิงห่านตอนนี้ครับผมพี่ๆแผนกต่างๆครับผมทีมไฟทีมฉากทีมจอกครับพี่น้องกำลังเล่งมือติดตั้งครับพี่น้องพี่น้องนาหันกับกำลังปูสาเช่นกันครับผมตาสอนและพี่น้องตาสอนความมาความแพงพี่น้องครับผมจากบ้านไกลเลื่อนเคียงครับผมขอบคุณความมาความแพงพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดได้กำลังรับชมนี่ครับพี่น้องทางบ้านนะครับผมฟ้องมาปูสาเด้อพี่น้องเด้อ ส่งดาวให้ส่งดาวแล้วจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณดาว35ดวงนะครับผม ปังๆเด้อทีมงานไม่ต้องขอบคุณนะครับ ครับผมงานฟรีไหมงานฟรีครับซีดาตกแรงมากลูกมันๆด้วยลูกขอบคุณนะครับผมไม่มีกลุ่มปิดหรอคะ
อันนี้เขาเรียกว่า
วันนี้กลุ่มปิดอยู่ที่ลำซิ่งนะครับพี่น้อง
หมูจากบราซิล
วันนี้วงใหญ่ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมแต่ว่าวันนี้พ่อจ๋าลูกจ๋าไปขึ้นลำซิ่งนะครับผมพ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นลำซิ่งช่วงทุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง
ไม่เอาไปกลางน้องนี่ มันมา
ขึ้นลำซิ่ง
กับหมูนี่แหละ
เสร็จประมาณ2 ทุ่มแล้วก็จะบินตรงมาที่ชัยภูมินะครับผม
เอาเหยื่อนะครับเอาเหยื่อเป็นก้อนๆใส่เข้าไป
ไลฟ์สดวงใหญ่วันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมมีแต่ลำซิ่งเด้อพี่น้อง
แต่น้ำไปบราซิลจะมากินเองมันท่านมา
ที่บ้านแม่ฝนตกไปแล้ว แรงมากๆค่ะดูแลสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องถ้ามันดูแลสุขภาพมันเด้อกับผมฝนตกครับพี่น้อง รถแห่พงศกรกำลังมวนครับผมเทพธิดานาคีน้อยอาอายสกุณาพรนกพงศกรหมอลำเสียงหกใจเสาะบนเกาะนาคี จงปังปัง1 วัน 1 ล้านวิวด้วยสาธุขอบคุณนะครับผม ขอให้ปังปังค่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีแม่หน่อยครับขอให้ปังปังนะคะขอบคุณพี่สาวครับผมสวัสดีจ้าแอดมินคนรอสวัสดีครับผมขอให้ปลอดฝนนะลูกครับผมปังปังเด้อเสียงหกขอบคุณนะครับผมตอนนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งพี่น้อง วันนี้น่าจะไม่มีฝนนะครับผมนะพี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่งพระพิรุณเป็นใจครับวันนี้พี่น้องเต็มสนามครับขึ้นนี่รับรองแท้แน่นอนข้อมูลความตื่นความบันเทิงบนเวทีครับพี่น้อง
ก็ขอขอบคุณนะครับคุณพี่ นะครับคุณพี่พิสมัยคุณพี่ไก่นะครับคุณพี่กุ้ง
งานฟรีไหมงานฟรีครับ
นะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งที่ร่วมจบ
พ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นกี่ทุ่มจ้าขึ้นปกติเลยครับผม พ่อจ๋าลูกจ๋าขึ้นวงใหญ่ปกติเลยครับพี่น้องแค่มางานเข้างานช้านิดนึงครับเพราะว่าติดงานลำซิ่งที่
ไปถึง
อุดรธานีนะครับผมแต่ว่ามาทันช่วงเปิดตัวแน่นอนครับ แม่ไปลำซิ่งเราเด้อซื้อวัดเขาแล้วลูกขอบคุณแม่นะคร
จบัวันนี้ตั้งแต่หน้าตาดีไปถึงชาติหน้านะครับ
บผมขอบคุณแม่นะครับ พาพี่น้องเลาะเบิ้งหน้างานครับผมตอนนี้ครับบริยินบังลาก็ยืนอยู่บนบริเวณเวทีพี่น้องทั้งเวทีกำลังคึกคักครับผมหนูจะไปนะคะเจอกันนะครับผมเจอกันเด้อครับพี่น้องครับ
ซื้อคูปองได้เลยนะครับ
บริเวณทางนั้นก็สิเป็นส่วนของเต็นท์ศิลปินครับพี่น้องทางนั้นจะเป็นของส่วนเต็นท์ของศิลปินนะครับผม
จะมีป้ายบอกอยู่
เลี้ยวไปว่าแม่นตลาดนัดตำรวจพี่น้องเต็นท์ไผ่เต็นท์มั่นอยู่พี่น้องสีส้มสีแดงสีชมพูสีฟ้าสีเขียวก็ว่ากันไปครับผม
ทางวัดมัชฌิมาของเรา
นี่อันนั้นจะเป็นบริเวณรถบ้านนะครับผม หนูอยู่บ้านข้อพอดีมาเจอกันนะครับผมมาเจอกันเลยครับผม